เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย OneNightsz นะครับวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาสอนวิธีการลัดนะครับหลายๆรูปแบบเลยแล้วก็เอามาผสมกันเข้าไปนะผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอ้วิธีลัดพวกนี้นะครับผมเนี่ยเจอมากับตัวเองก็คือเหมือนแบบว่าศัตรูเนี่ยใช้กับผมนะฮะแล้วก็ผมเนี่ยโดนเป็นประจำเลยวิธีพวกนี้นะครับผมก็เลยเนี่ยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีลัดต่างๆของแต่ละฝ่ายนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกคนไปรับชมกันได้เลยนะฮะไปเราไปเริ่มกันที่นี่เลยครับผมเล่นฝ่ายพันธมิตรก่อนเลยนะครับพันธมิตรนะครับจะมีนี่เลยครับ Black Eagle นะ
New construction options.
โอเค ก่อนอื่นเลยครับให้เรารีบกางฐานแล้วก็รีบสร้างให้ไวที่สุดเลยนะครับปึ๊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 บ
Construction complete.
แล้วก็สร้างฐานคนขึ้นมาก่อนครับโอเคเมื่อเรา
Building.
ได้ฐานคนแล้วนะเราก็ไปสร้างฐานนี้ต่อแล้วก็สร้างกำแพงล้อมฐานไว้ก่อนครับ
Construction complete. Cannot. Building. New construction options.
แล้วก็สร้างหมาขึ้นมาสัก4ตัวนะฮะอันนี้คนมาป้องกันด้วย
Training. Cancel.
เผื่อเขาบุกมานะครับโอเคครับเมื่อเรา
Construction complete.
ได้หมามาแล้วนะให้เราเนี่ยทำการเอาหมานะครับไปสำรวจฐานของศัตรูนะครับ
Unit ready. Building. Construction complete.
นี่วิ่งวนไป
Construction complete.
รอบๆเลยนะ
New construction options.
ปึ๊บอุ้ยสร้างผิด
Building.
โอเคครับเดี๋ยวเราดูหมา
Construction complete.
โอเคครับ หมาตายไม่เป็นไรทุกคน
Building. Training. Unit ready.
แล้วก็ สร้างฐานรถถังต่อครับ
Construction complete.
โอเค ไม่ได้ครับเปิดให้หมดนะทุกคนถ้าจะรัดเราต้องรีบเปิดให้หมดเลยครับ
Unit ready. Unit ready.
ประมาณนี้ ได้แล้วครับแล้วก็สร้างให้เสร็จสมบูรณ์โอเคครับต่อไปนะเราได้ฐานรถถังมาแล้วนะครับ
Construction complete. New construction options.
ให้เราสร้างวิศวกรออกมาเยอะๆก่อนเลยแล้วก็เอานี่
Training.
ตัวนี้หรือว่าจะเป็นเครื่องบิน
Building.
ก็ได้ครับถ้าเป็นของฝ่าย
Unit lost.
พันธมิตรน่ะ
Unit ready.
เราจะเน้นไปที่ไอ้รถตัวนี้นะครับกับเครื่องบินนะครับแล้วก็เอานี่เข้าไปครับ
Unit ready.
เสร็จแล้วนะครับวิ่งมาตรงนี้เลย วิ่งมาให้ไวที่สุดครับ
Unit ready.
อย่าได้ช้าเลยนะฮะ ปึ๊บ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 วิ่งมาวิ่งมา นี่คือวิธี การลัดนะฮะดูทิศทางลมด้วยครับเอาตรงนี้น่าจะรอดครับ
Unit ready.
แล้วก็เข้าไปเลยครับ
Building captured.
เสร็จแล้วครับกดตัว L ขายจบครับนี่แค่นี้วิธีการลัดของฝ่ายนี้นะครับแล้วก็วิธีนี้ก็คือเอาเครื่องบินครับ
Unit lost.
แล้วก็ตั้งอันนี้ขึ้นมาก่อนก็ได้ครับมา2ลำแล้วก็สร้างรถถังกันฐานไว้ด้วยนะทุกคน
Building.
นี่ครับปึ๊บตอนนี้เขายังไม่มี ป้อมสอยเครื่องบินลำนี้มันยิงไม่ได้นะครับก็เอามาวางไว้ข้างนอกนี่ก็ได้แล้วเดี๋ยวเราเอาคนเนี่ยเข้าไปยึดเลยครับเอามาตรงนี้ก่อนดีกว่ามาลงตรงนี้สักคนหนึ่ง
Construction complete. Unit ready.
โอเคครับ
Unit ready.
เราต้องคอย control นิดนึงนะทุกคน
Building captured.
โอเคครับเรียบร้อย
Our base is under attack.
แล้วก็กด
New construction options.
ตอบไม่ทันนะ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ นี่ ลัส
Building captured.
จบโอเคครับ แล้วก็กดตัว L ขายจบครับนี่วิธีลัด
New construction options.
สำหรับเกมเร็วนะ ฮะ
Our base is under attack.
เขามาบุกเราอะทุกคนนี่ ถึงบุกก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็ชนะแล้วลัดนะครับ พยายามเล็งฐานใหญ่ไว้ก่อนเลยนะ เพื่อไม่ให้เขาสร้างพวกฐานต่างๆขึ้นมาได้อีกนะครับ ถึงแม้ว่าถ้าเราไปลัดแล้วไปเอาฐานพวกฐานแร่ฐานจานดาวเทียมฐานลงรถหรือว่าฐานคนเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ เขาก็ยังจะสามารถสร้างได้อีกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเจอเขาสร้างกำแพงล้อมแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เราก็ต้องไปยึดฐานอื่นๆก่อนครับ แล้วก็ค่อยเอาคนเนี่ยพวกรถถังเนี่ยวิ่งเข้าไปสนับสนุนอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันจบได้ไวยิ่งขึ้นนะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการลัดของฝ่ายนี้หรือแผนหนึ่งนั่นก็คือเอาเครื่องบินนะฮะสำหรับเกาหลีเท่านั้นนะเกาหลีเนี่ยเครื่องบินเขาจะรุนแรงกว่าอันอื่นเลยนะ สร้างแค่ 2 ฐานพอนะทุกคน แล้วก็ Battle Lab ขึ้นมาก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวรอให้เครื่องบินเสร็จสิ้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปลงครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่เครื่องบินเสร็จครบ 8 ลำแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ Black Eagle ทั้ง 8 ลำของเราครับที่ผมบอกไว้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเนี่ยล้อมรั้วอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเอาคนทาสีของเรานะครับ ไปยึดได้เนี่ยจะทำยังไงนะครับ นี่ก็ทำแบบนี้เลยครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมจะใช้นั่นก็คือเอาเครื่องบิน Black Eagle นะครับต้องเป็น Black Eagle เท่านั้นนะแล้วก็เข้าไปถล่มฐานใหญ่ได้เลยครับ เพราะว่า Black Eagle ทั้งหมด 4 ลำเนี่ยจะทำให้ฐานใหญ่เนี่ยเราเนี่ยเกือบระเบิดได้แล้วนะครับ แล้วก็อีก 1 ลำนะครับ ใช้ทั้งหมด 6 ลำเนี่ยถึงจะระเบิดได้ แต่ถ้าเอาชัวร์ๆก็เป็น 8 ลำนะครับนี่ก็สามารถโค่นเจ้าฐานตัวนี้ได้อย่างสบายใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่ามันระเบิดจริง ๆ หรือเปล่า เอาเดี๋ยวผมจะใช้ 4 ลำให้ดูก่อนนะครับลองสร้างฐานนี้ก่อน อ่ะโอเคครับทุกคนนี่คือฐานทดลองของผมนะครับนี่เครื่องบินลำที่ 1ลำที่ 2 ลำที่ 3 และลำที่ 4 นะครับถ้าเราสร้างฐานเดียวนะครับเดี๋ยวดูนะว่ามันจะล้มฐานใหญ่ได้หรือเปล่านะครับ นี่
Our base is under attack.
เห็นไหม เนี่ยมันยังเหลืออีกหน่อยนึงครับเพราะฉะนั้นนะการที่เราจะล้มฐานใหญ่ได้ในครั้ง
Repairing.
เดียวนะครั้งเดียวเลยนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้
Unit lost.
Black Eagle เนี่ยทั้งหมด 6-7 ลำนะครับสำหรับการล้มเจ้าฐานใหญ่ฐานนี้นะครับเดี๋ยวเราดูนะโอเคนี่ 7 ลำนะครับเหลือไว้ 1 ลำโอเคเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะระเบิดไหม
Our base is under attack.
เรียบร้อยครับใช้ทั้งหมด 7 ลำนะครับสำหรับการระเบิดฐานใหญ่ 1 ฐานนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลัดอีก 1 วิธีแต่วิธีนี้จะค่อนข้างช้ากว่าวิธีแรกสักนิดนึงนะครับโอเคประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูของโซเวียตกันบ้างดีกว่านะครับว่าเราจะลัดได้อย่างไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกทีมโซเวียตกันก่อนโซเวียตนี้ที่ผมจะเข้าไปเล่นก็คือคูบานะครับคูบากับ Korea นะครับทุกคนโอเคเราไปเริ่มกันเลยที่แล้วที่ผมได้ทำไปนะครับนั่นก็คือทอริสนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้วางระเบิดนั่นเอง เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วให้เราสร้างฐานคนเหมือนเดิมครับ สูตร step เดิมเลยครับ แล้วก็มาสร้างนี้ก็สร้างรั้วล้อมครับ แล้วก็เอาหมาออกมาสัก3ตัวนะครับ เพื่อเอาไปเปิดฐาน เวลาเอาคนเข้าไปเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เสร็จก่อนแล้วก็สร้างวิศวกรขึ้นมารอครับ ของฐานโซเวียตเนี่ยอาจจะ rush ง่ายนิดนึงนะครับ เพราะว่า โซเวียตเนี่ยจะเป็นฐานที่สามารถบรรทุกตัวที่สามารถเอาคนเนี่ยใส่รถได้เยอะนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ โอเค ได้รถถังมาแล้วครับ เมื่อเราได้รถถังแล้วให้สร้างรถแฟกขึ้นมาสัก2คันก็ได้ แล้วก็เอานี่ใส่เข้าไปอีกเคเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้นำคนทาสีเข้าไปครับในรถนะครับ โอเค เนี่ยถ้าเกิดเขายังไม่ได้สร้างอย่างนี้นะครับ เราเนี่ยวิ่งไปได้เลยครับ คือเขาก็ยังไม่ทันได้เตรียมตัวแน่นอนครับ แล้วรถแฟกเนี่ยเป็นรถที่เร็วมากๆนะสำหรับการขับเคลื่อนแต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันค่อนข้างจะบางนิดนึงนะครับ โอเค มาถึงแล้วครับ เราก็ปล่อยเลยนี่ครับจบเกมครับ เห็นไหมอย่างไวโอเคประมาณนี้ต่อไปนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวรัดเลยนะแต่ว่าจะต้องไวนิดนึงสำหรับการเล่นรัดตัวนี้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะรัดอีกแบบหนึ่งของคูบานะ เป็นประเทศคูบานะ ให้เราซื้อตัว terrorist ขึ้นมา ก่อนที่เราจะได้ terrorist เนี่ย เราจะต้องสร้างเจ้าจานดาวเทียมขึ้นมาก่อนนะครับ ถึงเราจะได้เจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ step เดิมครับ สร้างรถตัวนี้ออกมาเหมือนเดิม แล้วก็ยัดเข้าไปในทีนี้นะครับ เราเนี่ยไม่ต้องกดให้มันออกจากรถนะครับ แค่เราเอาไปใกล้ๆฐานแค่นั้นพอ เดี๋ยวดูนะว่าความรุนแรงจะเป็นยังไงนะ เนี่ยเห็นไหมนี่คือวิธีลัดอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับคูบานะก็คือเป็นของโซเวียตนะครับเป็นตัวที่ปั่นป่วนประสาทของศัตรูได้ดีพอสมควรเลยนะครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าไอ้เจ้า terrorist กี่ตัวนะครับถึงจะระเบิดฐานใหญ่ได้นะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวผมอนุญาตสร้างฐานใหญ่ออกมาก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเอาทีละตัวนะครับจะได้ไอ้นี่ได้เห็นภาพชัดๆนะครับ1ตัว2ตัวครับ3ตัว4ตัวแล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นตัวที่5นะก็ยังไม่ระเบิดครับแต่ต้องใช้ทั้งหมดประมาณ6ตัวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตซ่อมก่อนดีกว่าผมจะบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเราใส่รถอย่างนี้ใช่ไหมโอเคใส่รถอย่างนี้นะครับปึ๊บแล้วเรายังไงก็ต้องเอารถมายิงอยู่แล้วใช่ไหมก่อนที่มันจะระเบิดเนี่ยก็ให้รถช่วยยิงไปก่อนให้เลือดรถให้เลือดของฐานใหญ่ลดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่างนี้ปึ๊บ เนี่ยถ้าเอาเข้าไปเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยคือมันจะระเบิดเบานะเพราะฉะนั้นนะเวลาจะเอาเข้าไปในฐานจริงๆนะครับพยายามเอาเข้าไปทีละตัว2ตัวนะครับเรียงเข้าไปนะ ไม่งั้นมันจะระเบิดได้เบามากๆครับเดี๋ยวผมซ่อมให้เต็มก่อนครับเมื่อกี้มันอยู่ในรถมันอาจจะห่างไกลความเจริญนิดนึงครับเดี๋ยวเราตั้งให้มันเป็นเลข1นะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อให้มันบังคับง่ายขึ้นนะครับเข้าไปในรถโอเคเสร็จแล้วอันนี้ให้ตั้งเป็นเลข2ครับคือเอาแล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะว่าอยากจะตั้งเลขอะไรครับส่วนตัวผมนี่สร้างอย่างนี้นะปุ๊บแล้วก็วิ่งมายิงวิ่งมาก่อนก็ยิงครับแล้วก็กดตัว D ครับแล้วก็กดเลข1นี่ เรียบร้อยครับประมาณนี้เอาแบบเรียบๆง่ายๆนะก็จะระเบิดฐานรอบๆไปด้วยในตัวแล้วก็ระเบิดฐานไม่ใช่ระเบิดคนไปด้วยระเบิดพวกระเบิดพวกรถถังไปได้อีกด้วยนะเวลาอยู่ใกล้ๆนะ แต่มันอาจจะไม่แรงเหมือนระเบิดเข้าไปทีละตัวทีละตัวอย่างนี้ครับแต่ว่าเวลาเราเข้าไปรัดเนี่ยมันเลือกทีละตัวอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ระเบิดเพื่อ สร้างความปั่นป่วนไปก่อนก็ได้ครับ หรือถ้าอยากให้ระเบิดฐานแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ เราลองแบบนี้ดูครับ 10 ตัว แล้วก็รถถังนี่2คัน ใช้2คันนะครับในการเข้าไป แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าฐานนี้จะระเบิดไหมโอเค อันนี้ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ผมตั้งเป็นเลข2แล้วเดี๋ยวกดตัวดี เป็นเลข1โอเค เวลาเข้าจะได้เข้าง่ายๆปึ๊บปึ๊บอ่ะ โอเค ผมมา2คันเลยครับ วิ่งมา2คันเลยปึ๊บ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 ถ้ามา2คันนะครับ โอกาสที่จะระเบิดเยอะมากครับ แล้วก็เลข1นี่เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือวิธีการที่เราจะเข้าไปลัดฐานเขาได้นะ ก็ใช้2คันเป็นขั้นต่ำแล้วกันนะทุกคน เพื่อให้มันระเบิดฐานได้อย่างชัวร์ๆเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีรัดอีกหนึ่งวิธีสำหรับ โซเวียตนะครับ แต่ว่าเป็นประเทศคูบานะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ผมจะมาบอกวิธีลัดอีกหนึ่งวิธีของ
New construction options. Building.
พันธมิตรนะครับ ผมลืมไปว่ามันมีวิธีลัดอีกหนึ่งวิธี เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยว ลองดูนะว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ
Construction complete. Building. New construction options.
เพราะฉะนั้นสร้างฐานคนมาเหมือนเดิม ปึ๊ บ
Construction complete.
ก็ สร้างฐานลงแรกขึ้นมาครับ
Cannot deploy here.
แต่คราวนี้เราจะต้องรีบหน่อยนะทุกคน
Options.
สร้างหมาเหมือนเดิมครับ
Training.
เอาหมาเข้าไปเปิดฐาน เหมือนเดิมนี่
Unit ready.
step เดิมๆครับ ก็คือเอาหมาเข้าไปเพื่อจะไปเปิดmap นะครับ หมาตัวละเท่าไหร่เนี่ย200ครับ คุ้มมากถ้าจะเอาไปเปิดนะ
Construction complete.
โอเค ได้ฐานลงแร่แล้ว
New construction options.
แล้วก็สร้างฐานนี่เลยครับ
Building.
Air Force นะ รีบสร้าง Air Force ก่อนเลย พอเราสร้าง Air Force ได้แล้วนะครับ ให้เรากลับมาสร้างฐานคนอีกเหมือนเดิมนะครับ
Construction complete.
นี่
Building.
แล้วก็สร้างนี่ครับ Rocketeer ขึ้นมาเยอะๆเลยสร้างออกมาแบบเยอะๆเลยนะครับแล้วก็สร้าง
Training. New construction options. Construction complete.
ฐานคนไปเรื่อยๆ
Unit ready.
รถถังเราไม่จำเป็นต้องใช้เลยครับ
Building.
ถ้าสมมุติใครอยากจะลัดจริงๆ นะ
Construction complete.
นี่สร้างฐานคนครับแล้วก็สร้างนี่เลย
Building. Ready.
Rocketeer ขึ้นมาเยอะๆ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปลัดกันครับ
Construction complete. Building. Unit ready.
รับรองครับศัตรูไม่ทันที่ตั้งตัวแน่นอน
Construction complete.
ถึงตั้งตัวก็ไม่ สามารถรับมือกับ Rocketeer ได้ครับ
Unit lost. Ready.
Rocketeer เนี่ยถ้า ไปฝูงใหญ่ๆเลยนะครับ
Construction complete.
มันจะเหมือนคีรอฟแบบเป็นฝูงเลยนะครับ
Building. Construction complete.
รับรองครับ
Ready.
บอกได้คำเดียว
Construction complete.
เนี่ย แต่ว่า
Building.
สูตรนี้นะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ
Unit ready. Construction complete.
มีเงินคือแบบ ตั้งเงินมาเยอะๆนะครับ
Unit lost.
ก็ สามารถวิธีได้ใช้วิธีนี้ได้
Unit ready.
แต่ถ้าเกิดเงินมีน้อยเนี่ยอาจจะต้อง
Construction complete.
ลอง ปรับเปลี่ยนดูนะครับว่าสักกี่ตัวถึงจะเข้าไปรัดได้นะครับ
Unit ready. Building.
หรือเข้าไปปั่นป่วนศัตรูได้นะครับ
Construction complete.
โอเค
Building. Low power.
ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ลองไปยิงดูทีนี้ครับบอทเริ่มรู้ครับ
Unit ready.
บอทเริ่มฉลาดนะ สร้างไอ้นี่เลยสร้างกันไว้เลยครับ
Construction complete.
เอาจริงๆมันก็นานแล้วแหละ ถ้าจะรัดจริงๆมันก็พอจะได้อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ขึ้น Battle Lab ได้แล้วเนี่ย
Unit lost.
ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ได้ รัดแล้วครับเห็นไหมดู
Unit lost.
Rocketeer ยิง คุณหมดครับ เป็นตัวที่อันตรายตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับค่อนข้างจะเปราะบางนิดนึง เจอป้อมสอยเข้าไปก็อาจจะร่วงได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับรีบเคลียร์รีบไปครับรีบจบงาน มันค่อนข้างจะบางแต่มันสร้างความปั่นป่วนให้กับศัตรูได้ไม่น้อยเลย ดูดิหมดแล้วแป๊บเดียวผสมผสานกันเข้าไปครับ ถ้าแบบรีบรัดจริงๆก็รีบดันเข้าไปเลยครับ ไม่ว่ามีตัวอะไรดันเข้าไปได้ดันไปก่อนครับ พยายามเล็งฐานพลังงานก่อนก็ได้ครับ เพื่อให้ป้อมเนี่ยไม่สามารถทำงานได้นะ พอพลังงานหมดครับ แล้วก็ค่อยมายิงนี้ต่อ สบายมากก็ไม่เชิงรัด แต่ว่าถามว่ามันดีไหมก็เร็วดีนะครับสำหรับ เนี่ยถ้ารัดจริงๆไม่ใช่ก็เร็วดีนะครับสำหรับไอตัว Rocketeer นะเนี่ยสบายมากเขาไม่มีพลังงานแล้วเพราะฉะนั้นก็ยิงฐานคนทิ้งครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนสามารถลองนำไปปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขใช้ในแบบฉบับของตนเองได้ครับ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองนำไปใช้กันดูนะฮะบุกแค่นี้ก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากเล่นเกมยาวนะแต่ส่วนมากแล้วนะครับสำหรับผมนะ อันนี้เป็นความคิดผมเลยนะ ผมเนี่ยชอบเกมยาวมากกว่าเกมแบบรัดนะ เพราะว่าเกมยาวเนี่ยมันได้ใช้ความคิดแล้วก็แบบ มันสนุกนะทุกคนไม่เชื่อลองไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับเกมยาวๆเลย โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้นำยูริมา บอกเพื่อนๆนะ เพราะว่ายูริเนี่ยมันไม่เด่นเรื่องรัดจริง ๆ นะครับ แต่มันก็อาจจะมีวิธีการรัดแหละ แต่ผมอาจจะยังไม่รู้ไง ผมไม่ค่อยเจอพวกยูริรัดเท่าไหร่นะ เพราะว่ายูริมันก็เก่งเรื่องป้องกันฐานตัวเองอยู่แล้วเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ ถ้าเกิดใครชอบหรือว่าได้นำไปใช้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะ ยังไงก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ละกันนะทุกคนแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ